สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ครับ ถ้ามาจากฝั่งนู้นนะคือทางที่มาจากทางเซ็นทรัลวิ่งผ่านตลิ่งชันเข้ามาเส้นราชพฤกษ์ตรงเนี้ยวันนี้ครับผมอยู่ที่ร้าน coalbistro ครับ วันนี้ผมจะมากินสเต็กใช่กินสเต็กเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านสเต็กที่เขาย่างด้วยเตาถ่านครับ และเชฟที่เป็นเชฟเจ้าของร้านนะครับ คือเชฟไมค์เขาบอกว่าเป็นเชฟที่ชนะการแข่งขัน War Kitchen Thailand ครับเขาบอกว่าฝีมือไม่ธรรมดาทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือร้านนี้เนี่ยจะมี mentor หรือว่าคนที่วางคอนเซปต์ของร้านเนี่ยคือเชฟวิลแมนครับเชฟวิลแมนนี่ถือว่าเป็นกรรมการที่สำคัญของ Top Chef Thailand และตอนนี้ที่แบบว่าเห็นในตามโซเชียลที่แบบว่าดูแบบโหเสียงดังดูคึกคัก ดูแบบพลังมาก ๆ เลยคือ Hell Kitchen Thailand ครับ แหมผมอยากรู้เลยว่าร้านเนี้ยมีการวางคอนเซปต์แบบเนี้ยแล้วก็มีเชฟที่ได้ดีกรีระดับประเทศอีกหนึ่งคนมา ร้านสเต็กข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าไป ก็เราสั่งอาหารไปทั้งหมด 4 อย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะรอมาก็คือจะมีในส่วนของสเต็กข้าวผัดมันเนื้อที่แบบจะมีเนื้อใส่ แล้วก็มีเป็น scallop นะครับ แล้วก็ สั่งอาหารที่เป็น main course เนี่ยเขาจะให้แบบว่ามีของแถมซึ่งเลือกได้เราก็จะเลือกเป็นสลัดแซลมอน และนี่คือเครื่องดื่ม ที่เป็น sparkling ดูสดชื่นมาก ขอลองชิมหน่อยนะ อร่อย สดชื่นอะเปรี้ยวปี๊ดเลยอ่ะ เมนูนี้อร่อยมาก ระหว่างที่เราคอยอาหารเขาก็จะมีเป็นขนมปังมาให้สองอันเป็นขนมปัง charcoal เนี่ยตามคอนเซ็ปต์ร้านเลยขนมปังสีดำอันนี้เป็นขนมปังสีขาวแบบธรรมดา แล้วก็จะมีเนยแบบนี้มาให้แล้วเราก็ปาด แบบนี้ อร่อย ตัวนี้เป็นสลัดแซลมอน ที่อันนี้จะเป็นแบบว่าที่เราสามารถเลือกฟรีได้อยู่ในเซตเมื่อเราสั่ง main course สองอย่าง หน้าตาสลัดแซลมอนเป็นแบบนี้ หน้าตาดูดีมาก จานเปลแบบนี้เลย โหหอมอ่ะ หอมซอสเขามากอ่ะ บอกเลยว่า มีส้ม มีแอปเปิล มี smoked แซลมอน นี้เลย เมนูนี้สดชื่น ขอบคุณครับผม อันนี้คืออะไรอะครับ
วากิว garlic bowl ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ วากิว garlic bowl แปลเป็นไทยง่ายๆว่า ข้าวผัดกระเทียม ดูดีมากเลย อันนี้เป็นข้าวผัดมันเนื้อที่เขามันจะมี top เป็นเนื้อวากิว แต่อันนี้คือเล็งว่าอยากกินมาก อันนี้คือเนื้อวากิวที่เขา on top มา จิ้มกับไข่ดิบอย่างนี้ เนื้อหอมกระเทียมหอม ไฮไลท์ที่จะบอกว่าไอ้ข้าวผัดมันเนื้อเนี่ย เรื่องที่ดีที่สุดของข้าวผัดมันเนื้อก็คือการที่มันจะมีมันเนื้ออย่างเงี้ย แทรกอยู่ข้างใน จานเนี้ย ดีมาก ข้าวผัดมันเนื้อที่ดีในความรู้สึกของผมนะผมว่ามันคือการที่มันมีข้าวมีเนื้อมีมันเนื้อทุกอย่างมันผัดแล้วมันเข้ากัน แล้วกลิ่นเนี่ยกลิ่นที่มันได้คือกลิ่นของกระเทียมแล้วก็กลิ่นของเนื้อที่มันไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอ่ะมีแต่ความหอมของมันแบบนี้ แล้วคุณดูดิมันดูเข้ากับไข่ดิบมากๆแล้วกินคำโตๆนะ มาเมนูต่อมามาเสิร์ฟแล้ว อันนี้เป็น striploin โอเค นี่เป็นไซส์ 250G นะครับเป็นไซส์นี้ เป็น striploin เป็นเนื้อ Australian นะครับเขาบอกว่าที่นี้จะมีความเป็นส่วนของมีมันแทรกอยู่บางๆเราบอกว่าเขาทำมันเป็นแบบว่าเป็น medium น่าทานมาก อันนี้คือ main course ที่เราเห็นว่าจะต้องสั่งนะครับนี่คือที่แบบว่าเป็นเนื้อ Australian อย่างนี้ ดูความจุยซี่ดูความฉ่ำของเนื้อข้างในที่แทรกออกมา แล้วเขาบอกว่าเขาย่างด้วยเตาถ่าน โหสีสันใช้ได้เลยอ่ะ ขอลองชิมหน่อย เนื้อนุ่มมากอ่ะ โห เมนูนี้ประทับใจมากสำหรับคนที่เป็นสายสเต็กอ่ะผมมีความรู้สึกว่าอย่างการย่างสเต็กเนี่ยการย่างบนเตาถามว่าถ้าคุณย่างแล้วมันสุก ได้ไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอาการไหม้และอาการแข็งแล้วคุณดูเนื้อชิ้นนี้ นี่คือเนื้อชิ้นใหญ่250กรัมที่เขาย่างมา จนมีสีแบบนี้นี่คือผมแบบว่าขอเป็นมีเดียมนะ ออกประมาณนี้ คือไม่สุกเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไป แล้วความนุ่มของเขาอ่ะ เนื้อไม่เหนียว นุ่ม แล้วยังคงรสชาติของเนื้อ ถือว่าได้ดีมากๆ สายเนื้อสายสเต็กผมบอกเลยว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ส่วนตัวผม ชอบ แล้วก็เมนูสุดท้ายที่อยากจะลองเขาบอกว่าที่เนี่ยนอกจากสเต็กอร่อยแล้ว เขาบอกว่าอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ scallop ที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมาที่ร้าน coalbistro จะดูความโอ้โหความฉ่ำความจุยซี่แบบนี้ scallop ที่ราดซอสมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอลองชิม ชุ่มฉ่ำมากอ่ะ อร่อย อร่อยอีกแล้วอะ ลิ้นใครลิ้นมันอะแต่บอกเลยว่าลิ้นผมอะ ที่กินไป4 จานเนี่ยบอกเลยว่า อร่อย หลังจากกินเสร็จแล้วก็ออกมาจากที่ร้านเขานะครับก็บอกว่าอันเนี้ยแล้วแต่ชอบลิ้นใครลิ้นมันแต่ส่วนตัวลิ้นผมบอกเลยว่าร้านเนี้ยอร่อยดี แหมตอนที่เดินกลับออกมานิดนึงเมื่อกี้เห็นแบบว่า เชฟที่นี่เขาเป็นนักล่ารางวัลเหรอเหรียญรางวัลเยอะมากเลยอ่ะ โอ้มันก็โอเคนะทำให้เรารู้สึกว่าการกินอาหารกับร้านที่แบบว่า มีการล่ารางวัลเกิดขึ้นเนี่ยจะได้กินเมนูแปลกๆและรสชาติลิ้นที่แบบว่าเราไม่คุ้นเคยแต่ว่าอย่างหนึ่งคืออร่อยแน่นอน อ่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากด้วยกินเที่ยวคุยกับกัมแล้วเจอกันวังหน้าบ๊ายบายครับ